จะมาอ่านมังงะนะครับผม ขอบคุณเพจแปลจนดิ้นด้วยนะครับ สวรรค์ทรงดูแคลนตระกูลลูกของเรา นี่มันอะไรกันเนี่ย ทารกน้อยเกิดในคืนฟ้าผ่า ผิวสีดำเหมือนถ่านดวงตากลมโตที่ยังไม่ลืมขึ้น ได้ข่าวว่าแม่นางนั้นให้กำเนิดบุตรสาวด้วยอย่างนั้นใช่ไหม ท่านพ่อ ตระกูลลูกของเรา ไม่ต้องการขยะ เมืองเจียงหนานทะเลสาบแสงสุริยะ พระเอกก็นอนเล่นชิวๆเลยนะครับผม อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับผม น้ำหน้าอย่างเจ้าไม่ควรมีนามว่า หลี่มู่หลาง นามของเจ้าสมควรเป็น ไอ้หลี่กระดอแมวมากกว่านะ ตอนเรียนฝึกวิชาเจ้าก็หลับ หลังเรียนเสร็จเจ้าก็หลับ กินนอนขี้เรื้อนเหมือนหมูไม่มีผิดช่างน่าสมเพชจริงๆ จางเฉิน เจ้ามันไปเปรียบเทียบกับหมูไม่ได้นะ ใช่แล้ว ถึงหมูมันจะขี้เกียจตัวอ้วน เอาแต่นอนทั้งวัน แต่อย่างน้อยมันก็ยังมีปากหูและผิวขาวอีกด้วย ใช่ใช่ใช่ หลี่มู่หยาง ผิวของเจ้ามันดำเหมือนขี้หมาเลยว่ะ พอเปรียบเทียบกับหมูคงไม่ได้สินะ อะไรของพวกเองเนี่ย พวกเจ้าต้องการอะไรกัน เปล่าๆไม่มีอะไร ก็แค่จะถามว่า นอนหลับสบายดีหรือเปล่า เจ้าฝันหวานถึงแม่นางซุยสุดสวยในชั้นเรียนอย่างนั้นเหรอ ปึ๊บเหมือนจะตัดมาที่นางเอก เป็นนางเอก คุณจะเป็นนางเอกแล้วครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้ต้องรอติดตาม เจ้าจางเฉิน ให้คนชาติหมามันรังแกหลี่มู่หลางอีกแล้ว คงจะหัวเสียแล้วมาลงที่คนอื่นละสิ ได้ยินว่า จางเฉินสารภาพรักกับซุยเสี่ยวซิน แล้ววันนี้เธอปฏิเสธไป โตเป็นควายแล้วนะ นี่มูจีเจ้าว่าอะไรไงนะ ข้าบอกว่า เจ้าโตเป็นควายแล้วนะ หลี่มู่หลาง เอ้ยผมอ่านผิดแล้วครับผม หลี่มู่หยาง นี่เจ้าปากดีนักนะ ลนหาที่ตายหรือไง โตเป็นหมาเลียตูด โตจนหมาเลียตูดไม่ถึงแล้ว แต่เจ้าทำตัวเป็นเด็กไม่พอใจ ก็กลับไปฟ้อง หมามีเจ้าสิ ถ้าไม่แน่จริงก็อย่ามาเที่ยวหาเรื่องคนอื่นไปทั่วสิไอ้โง่ เจ็บช้ำน้ำใจ โดนด่านะผม ไปก็เดินผ่าน ปึ๊บ นี่ หลีมู่หยางตายซะ โพ่โอ้โหโดนเข้าไปหนึ่งหมัดเต็มๆเอาแม่งเลยกระทืบมัน นั่นทำอะไรกันน่ะต่อยกันแล้ว รีบไปบอกอาจารย์เร็วเข้าสิ บูดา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  ตายไปซะไอ้ขยะเสียงเคร่ง ฆ่ามันล่อแม่งดิเจ็บปวดเหลือเกินมันเจ็บ ชิงเหมือนจะมีพลังครับหลีมู่หยาง แกมันแค่ขยะฉันพูดอะไรผิดใช่ไหมล่ะ ฟิงโอ้เหมือนพระเอกจะมีพลังนะครับผม ยา โพ่เอาไปหนึ่งหมัดโอ้โหเต็มเต็ม น่าจะใส่ซาวนะครับ จางเฉิน อ๋อ ไอ้ก็รู้ขึ้นเกิดอะไรขึ้นกับข้าอยู่ดีๆก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ นี่มันพลังอะไรเนี่ย เมื่อกี้นี่มันอะไรกัน ข้าความจางเฉินได้ภายในบัดเดียวอย่างนั้นเหรอ เจ้าคิดว่าทำแบบนี้แล้วดูหล่อเท่ในสายตาของซุยเสี่ยวซินอย่างนั้นเหรอ อยากจะชนะใจนางแต่เจ้ากลับผิดทางเนี่ยนะ ซุยเสี่ยวซินนางเรียนเก่งและรูปลักษณ์นางก็งดงามมากแถมยังฉลาดเป็นหญิงที่เพียบพร้อม นางชอบคนสุภาพสง่างามฉลาดและแข็งแกร่งและรู้จักยับยั้งชั่งใจในตนเอง เจ้าเข้ามา กลางใส่ข้าเจ้าพูดดูหมิ่นข้า ดูแคลนข้านางจะสนใจเจ้าเช่นนั้นหรือ ในสายตาของซุยเสี่ยวซินการกระทำของเจ้ามันอุกอาจและไม่เหมาะสม เจ้าจำไว้หากเจ้าดูถูกเหยียดหยาม พระเอกหน้ากระดาษต่อไปเจ้าจะร่วงแน่ เจ้า สูงหล่อฉลาดดูดี มีสง่าราตรี กว่าข้าเยอะ ข้าสู้เจ้าไม่ได้หรอกข้ามันก็แค่ตัวตลก เจ้ายังจะลดตัวลงมาอยู่ในระดับเดียวกันกับข้าหรือ เจ้าคิดว่าข้าทำตัวแบบนี้แล้วซุยเสี่ยวซินจะชอบเจ้าหรือ ช่างโง่เขลาเบาปัญญา หลีมู่หลางเจ้าด่าใครว่าโง่เขลาเบาปัญญากันกลับมานี่ ฝากไว้ก่อนข้าจะสั่งสอนเจ้าเอง จากนั้นพระเอกก็เดินหนีเลยนะครับผม มันจะมีปลาคราฟตัวหนึ่งว่ายมา อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับผม การผงาดของราชันกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ในโลกนี้บางคนก็เป็นนางฟ้าที่ไร้ปีก ส่วนบางคนก็ถูกสวรรค์ทำลายปีกและตายจากไป จากที่ท่านแม่เล่ามา ตอนเกิดมาฉันถูกฟ้าผ่า และเกือบจะไม่ได้ลืมตามองโลกใบนี้แล้ว แม้เราจะโชคดีมีชีวิตอยู่ แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เราไม่เพียงแต่ ร่างกายอ่อนแอ เรายังง่วงนอนด้วย ด้วยเหตุนั้นเราจึงถูกครูว่าอยู่บ่อยๆครั้ง ในชาติก่อนเราไปทำอะไรไว้กันนะ ถึงได้รับโทษทัณฑ์แบบนี้ เกิดอะไรขึ้นกับหมัดของเรา ในวันนั้นเรายังไม่ได้ออกแรง แต่ว่าจางเฉินกลับปลิวไปแล้ว ถ้านอนไม่พอจะหงุดหงิดง่าย เหมือนกับว่าวันที่จางเฉินมาหาเรื่องเรา หรือว่านั่นเป็นสาเหตุที่เราทำแบบนั้นได้ พระเอกก็ซัดหน้าไปเลยครับ นี่พวกบ้านั่นแกล้งพี่อีกแล้วใช่ไหม บอกหนูมานะ หนูจะไปจัดการพวกมันเอง น้องสาวพระเอกก็โผล่พรวดเข้ามาในห้องน้ำนะครับผม หลีชื่อเหนียน ลูกเข้าไปในห้องของพี่ ลูกไม่ได้เคาะประตูอีกแล้วใช่ไหม วางใจได้ค่ะ หนูแค่เข้าไปในห้องน้ำ นี่มันแย่ยิ่งกว่านั้นอีก หลีชื่อเหนียน เธอออกไปเลยนะ วันนี้ก็ยังคลึกครื้นเหมือนเดิมเลยนะ พ่อ เจ้าน้องบ้านั่น เมื่อคืนมีเรื่องให้คิดเต็มไปหมด นอนไม่พอเลยเรา ปังนะครับ โอ้โห หลี่มู่หยาง แกมันน่ารังเกียจ โอนมาอีกแล้วไอ้ตัวร้ายเนี่ย น่ารังเกียจ ทุกวันตอนที่ฉันกำลังนอนอยู่ นอกจากจะถูกนายแกล้งแล้ว เวลาอื่น ยังไม่ รู้สึก ยังรู้สึกไม่มีที่อยู่ โดนรังควาน แล้วนายยังใช้ คำนั่นด่าฉันอีกงั้นเหรอ หลี่มู่หยางไอ้คนน่ารังเกียจ แกทำเหมือนตัวเองเป็นหมูเพื่อที่จะกินเสือ นายมีความสามารถแต่หลอกว่าตัวเองอ่อนแอ ไม่อย่างนั้นแกก็ไม่มีทางต่อยได้แรงขนาดนั้นแน่ แกให้น้องสาวของแก วางกับดักไว้โดย ให้กินซุปสินะ หลีชือเหนียน นาย ทำอะไรกับเธอ ฉันทำอะไรกับเธอ แกควรถามว่าเธอทำอะไรกับฉัน ฉันยังไม่ได้ เจอแบบนั้นมาก่อนเลย เธอใส่อะไรลงไปในซุปจริงๆ อึก โอ้โห ปรวด <laughs> ฉันได้กลิ่นของ หูลิงจี นายมีพิษในโตดของนาย หลี่ฉือเหนียงไม่มีทางแกล้ง จางเฉินเพื่อให้ข้า ได้ด่าเราหรอก ใส่วูหลิงจี ในซุปงั้นเหรอ หลี่มู่หยาง บอกว่าในตดของ จางเฉินมีกลิ่นวูหลิงจีอยู่ วูหลิงจีเป็น มันไม่ใช่กลิ่นของ หมูตายเหรอ จางเฉินบอกว่ากินไปแล้ว จางเฉินเพิ่งบอกว่าถูกน้องสาวของ หลี่มู่หยานแกล้ง เธอออกจะน่ารัก เขาถูกแกล้งจริงๆอย่างนั้นเหรอ คุณธรรม เลอะเลือน เมื่อเวลาผ่านไปความดีในใจของคนก็ไม่เท่ากับสมัยโบราณ จางเฉิน มันเกี่ยวอะไรกับฉัน ถ้านายถูกวางยา โยนความผิด ให้กับฉันแบบนี้ทุกครั้ง นายก็เริ่มที่จะแกล้งฉันก่อน เมื่อนาย ก็กดดันฉันลงกับพื้น พอฉันต่อยคืนหมัดเดียว นายก็ปลิวแล้ว นายจะมาโทษฉันอย่างนั้นเหรอ หลี่มู่หยางแก อาการเป็นไงบ้างล่ะ หลี่มู่หยางนายทำเรื่องไม่ดีอะไรลงไป โอ้อาจารย์ คุณครูเจ้า ผมไม่ได้ทำอะไรเลย จางเฉินมาทุบโต๊ะผม แล้วยังบอกว่าผมน่ารังเกียจ จางเฉินบอกว่าเธอน่ารังเกียจ แสดงว่าเธอน่ารังเกียจจริงๆนะสิ จางเฉินบอกว่าเธอน่ารังเกียจ อ้าว ทำไมได้อ่านซ้ำวะ เธอเป็นไง แล้วคิดว่าฉันไม่รู้เหรอ เธอพูดว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเธอ ใครเป็นพยานได้ โอ้ขนาดอาจารย์ยังไม่เข้าข้างพระเอกเลย คุณครูเจ้า ผมคิดว่าคุณเข้าใจผิดนะ เข้าใจผิด เธอเป็นคนยังไง คิดว่าฉันไม่รู้เหรอ สิ่งที่เธอทำมีแต่กินกับนอน ฉันคิดว่ามันแปลกนะ ที่พ่อแม่ของเธอจ่ายเงินให้เธอทำแบบนี้ ถ้าอยากนอนมากขนาดนั้น กลับบ้านไปนอนตามที่เธอต้องการ จะได้ไม่มีใครมารบกวน อย่าทำให้เงินพ่อแม่จ่ายมาเสียเปล่าสิ ชิ ออกไป คุณครู ผิดแล้วค่ะ คุณควรจะโทษหลี่มู่หยางนะคะ ซุยเสี่ยวซิน เธอพูดอะไรนี่ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเธอ นั่งลงเถอะ พวกเขาไม่กล้าแสดงตัว แต่มองใครบางคนลุกขึ้นมา แสดงตัว ไม่งั้นเราไม่รู้ว่าจะถูกเข้าใจผิด สิ่งที่เกิดขึ้นคือจางเฉินทุบโต๊ะของหลี่มู่หยาง รบกวนเวลาสักพักของคนอื่น หลี่มู่หยางยังไม่ได้ทำอะไรเลย ส่วนเหตุผลว่าทำไมจางเฉินถึงเป็นแบบนั้น คุณไปถามเจ้าตัวเองนะคะ โอเค โอเค ฉันเข้าใจแล้ว เธอนั่งลงเถอะ จางเฉิน เธอกลับไปที่นั่งของตัวเอง หลี่มู่หยางไปยืนหน้าประตู อาจารย์ ซุยเสี่ยวซิน ไม่เป็นไร ฉันอยู่ข้างนอก ก็ยังหลับ คาบเรียนเริ่มแล้ว ฉันไม่อยากรบกวนเวลาของนักเรียนคนอื่นๆน่ะ ฉันอวยพรให้ทุกคนได้คะแนนดีๆนะ เราไม่อยากจะใช้ซุยเสี่ยวซินให้มีปัญหากับคุณครูเจ้า พักเรื่องนี้เอาไว้ก่อน เรามันก็แค่กองโคลนที่จะขัดขวางอนาคตของคนอื่น ซุยเสี่ยวซิน